อรี่เก็บเอง กินเอง แต่ไม่ได้ปลูกเองค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้เราตั้งใจว่าเราจะไปเก็บสตรอเบอรี่ ไม่รู้ว่าเราจะได้เก็บไหม มาลุ้นกันไปด้วยกัน อย่าลืมใส่หมวก แล้วก็อย่าลืมเอากระปุกมาใส่สตรอเบอรี่ด้วยนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้เก็บสตรอเบอรี่ไหม วันนี้เราจะขับรถไปที่บอททบ สถานที่ที่เราจะไปเก็บสตรอเบอรี่นั่นก็ชื่อว่าชมุกเกอร์โฮฟนะคะ ไปลุ้นกันไปด้วยกัน ชายหนุ่มเอารถมาแล้วค่ะ
An der nächsten Ampel rechts abbiegen.
เรากำลังเดินทางไปสู่เมืองบอททบนะคะ อยู่ตรงหน้านี่ KFC นะคะ วรุตา
An der nächsten Ampel rechts abbiegen.
เห็นแล้วหิวจังค่ะ KFC คิดถึงบ้านเราเลยค่ะ แฟนก็ใช้นาวีเป็นตัวช่วยในการขับรถนะคะ แล้วนาวีบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย แฟนบอกว่าไม่ ฉันจะไปตรง จะไปตรง <laughs> ทั้งนาวีทั้งคนไปคนละทิศคนละทางกันเลยค่ะ ช่วยกันลุ้นนะคะว่าเราจะไปถึงที่ที่เราตั้งใจจะไปหรือเปล่า การขับรถในบริเวณนี้นะคะ เขาอนุญาตให้อยู่ที่ประมาณ 50 กามาเท่านั้นเองค่ะ คือ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เราเจอแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่ Bauernhof ที่เราจะไปนะคะ เขาบอกว่าตรงนี้คุณสามารถที่จะเก็บสตรอเบอรี่ได้ โอ้ยแฟนบอกว่าอย่างนั้นดีเลย เราจะได้ไม่ต้องไปไกล ฉะนั้นเราจะมา เก็บกันมุมนี้วรุ
An der Ampel rechts abbiegen auf
ตาตื่นเต้นมาค่ะทุกคน
Kirchhellener Straße.
ไปเก็บสตรอเบอรี่ด้วยกัน เร็ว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 ชายหนุ่ม เราจะไปเก็บสตรอเบอรี่ เมื่อกี้เรามองมาจากฝั่งนู้นค่ะ แล้วเราก็เห็นป้ายก็อยู่ฝั่งนี้ก็เลยต้องเลี้ยวรถมา โอ้ยเห็นมีโอ้โหสวนก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ นี่ค่ะ ว้าว มีรูปสตรอเบอรี่วรุตาตื่นเต้นเป็นครั้งแรกนะคะ อยู่ประเทศเยอรมันมาเกือบ 20 ปียังไม่เคยเก็บสตรอเบอรี่เลยค่ะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวชายหนุ่มเห็นรูปสตรอเบอรี่ไหมคะ นี่ มาเก็บกันเลย เขาขายด้วยนะคะ อู้มีคนมาเก็บเยอะแล้วค่ะนู่น ว้าว จะมีที่ลานจอดรถให้เราไหมอะ ชายหนุ่มรีบหาที่จอดเร็วๆ วรุตาใจร้อน นู้นค่ะ เขาบอกว่าเข้าไปเลย เข้าไปจอดนู้นค่ะ เราไปจอดมุมนี้กัน แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ นู้นค่ะ คนเขากำลังเก็บกัน ไปกันค่ะ เดี๋ยวลูกแดงๆหมด ตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยวต้องไปถามราคาเขาก่อนว่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ มุมข้างหน้านี้เลย นี่คือราคานะคะ ก็บอกว่าถ้าคุณเก็บเองอยู่ที่ 5 ยูโร 40 นะคะ แต่ที่เขาเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ กิโล 9 ยูโร 50 นะคะ ทั้งกล่องเลยนะคะ เขาคิด 21 ยูโรค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะ วรุตาได้กล่องมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บสตรอเบอรี่กัน เขาบอกว่าเมื่อเธอเก็บมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชั่งกัน แล้วก็จะได้รู้ว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่แต่อย่างไร การเก็บเขาก็ให้เรากินได้ด้วยนะคะ เก็บไปด้วยกินไปด้วยก็สุขใจ ไปกันค่ะ ไปดูว่าสตรอเบอรี่วันนี้จะมีรสชาติแบบไหน อร่อยหรือเปล่า ว้าว นี่ค่ะ ลูกนี้ ลูกใหญ่ๆ ลูก
Noch nicht reif.
แฟนบอกว่าลูกนี้มันยังไม่สุกเลยเธอ แต่มันลูกมันใหญ่ขอวรุตาเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วหนึ่งลูก ไอ้ลูกนี้ยังไม่นั่น ไปกันต่อเลยค่ะนี่ โอ้ย ลูกนี้ ป๊าด ลูกนี้ ว้าว อย่างแดง อย่างแดง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกนี้ โอ้โห วรุตาอยากชิม ขอชิมสักหน่อยค่ะ ว้าว ตัวนี้ก็สวยทุกคน สวยไหมคะ สตรอเบอรี่ เดี๋ยวรุตาขอชิมสักหน่อยค่ะ ชิมเลยค่ะ ชิมเลย อื้อหือ อร่อยมาก เก็บกันต่อเลยค่ะ ว้าว ลูกนี้ แดง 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 แดงมาก โอ้ย ยังไม่ไปถึงไหน วรุตาอยู่แถวมุมนี้เลยค่ะนี่ ลูกนี้ก็แดง ว้าว มุมนี้ก็แดง โอ้ย ลูกนี้ลูกอย่างใหญ่เลย นี่ค่ะ ไปต่อ ไปต่อ ว้าว โอ้ย ลูกนี้อย่างใหญ่ ใหญ่มาก ลูกนี้ก็แดง นี่ค่ะ สวนของเขา ทั้งหมดคนมาเก็บเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ยวารุตา ไม่รู้จะเก็บมุมไหน ละลายตาไปหมดแล้วค่ะ โอ้ยสตรอเบอรี่อันนี้เขาก็ยังไม่ค่อยแดงนะคะ นี่ลูกแดงแดงนี่ขอชิมค่ะ ขอชิม ลูกนี้อย่างแดง แดงมาก โอ้ยลูกนี้ก็แดง สตรอเบอรี่ต้องเก็บลูกแดงๆนะคะ ลูกแดงๆแสดงว่าเขาหวานเต็มที่ ดูนี่ดูนี่ดูลูกนี้ ว้าว ดูลูกนี้ ว้าว นี่ เก็บขึ้นมาพร้อมกับฟางเลยค่ะ นี่ของวรุตาที่เก็บได้ตอนนี้ค่ะ เก็บได้ไม่เยอะเพราะว่าเก็บไปก็กินไปค่ะ ว้าว ช่อนี้ดูนะทุกคน ดูนี่ดูนี่ ลูกเล็กเด็กแดง แดงแดง แดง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  แดงแดง โอ้ยมุมนี้ก็แดง โอ้ยมุมนี้แดงเถือกเลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ เขาปลูกไว้ให้เราเก็บกิน แต่ต้องจ่ายเงินให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่าค่าแรงของเขาที่เขาปลูกไว้ให้เราค่ะ โอ้ยมุมนี้ ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ทานได้ค่ะ นี่อันนี้ก็ยังไม่ค่อยอุ้ยลูกนี้แดง ลูกนี้แดงค่ะ ลูกอุ้ยวรุตาเห็นลูกนี้ แดงแดง ไม่ต้องไปถึงไหนค่ะล่ะวรุตาก็อยู่แถวมุมนี้นี่ค่ะอุ้ยลูกนี้ก็แดง ลูกนี้ก็แดงอุ้ยลูกนี้ก็แดงแดงสวยมาก ว้าว อันนี้ก็แดง นี่ค่ะแดง ว้าว ลูกนี้ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ปล่อยเขาไปค่ะ นี่ ลูกนี้ก็ไม่ค่อยแดงปล่อยเขาไปค่ะ ว้าว ลูกนี้ก็แดง นู้นค่ะ คนเก็บกันตรึมไม่หมดเลยค่ะ คนรุ่นมาเก็บกันเยอะแล้วค่ะ นี่ลูกนี้แดงมาก น่าทานสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะมาฝั่งนี้ โอ้โห ลูกนี้ก็แดงลูกเล็กแต่ก็แดงน่ารัก โอ้ยนี่ลูกนี้ ได้แดดกำลังเต็มที่ ว้าว นี่ค่ะ ว้าว มาชิมกันเลยค่ะ
Luana, heide.
อร่อยมาก ว้าวนี่ค่ะ ว้าวโอ้ยอันนี้ลูกอย่างแดงอย่างแดง บาดอย่างแดงสะเทือนแสงพระอาทิตย์โอ้โหนู่นลูกนี้ลูกนี้ก็แดง ลูกนี้ก็แดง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  โอ้ย นี่ก็แดงแดง นี่ก็แดงแดง โอ้ยสุดยอด เก็บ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 เลยจ้า นู่น ไปกันต่อเดินกันต่อเลยค่ะโอ้ยมุมนี้ก็แดงค่ะ โอ้ยการ นี่ถึงลูกก็จะไม่ใหญ่นะคะแต่ก็ อร่อยลูกนี้ก็แดง
Du jetzt jeder ab.
ว้าวลูกนี้แดงแดง แดงมากเจอใบ เขาบังอยู่นะคะก็เลยอาจจะดูไม่แดงสักเท่าไหร่โอ้โห อันนี้ก็แดง ป๊าดนี่ค่ะนี่ ลูกนี้ โหแต่จะให้ดู นี่ค่ะลูกนี้ ป๊าด ป๊าดเต็มเต็มเต็มเดี๋ยววรุตาจะกินให้ดูนะคะ นี่ค่ะวันนี้วรุตาเริ่มอิ่มสตรอเบอรี่แล้วค่ะ อร่อยมาก สวนนี้ก็ชื่อสวนอะไรไม่รู้ วรุตาไม่รู้ชื่อสวนเขาค่ะ สุดยอด อร่อยมากๆเชิญชวนทุกท่านมาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ <coughs> โทษทีค่ะ การเก็บสตรอเบอรี่วรุตาอยากจะบอกนิดหนึ่งนะคะ เราเก็บเพื่ออนุรักษ์เราเก็บเพื่ออนุรักษ์ให้กับเจ้าของต้นสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ เก็บกินแต่พอประมาณแล้วก็เก็บอย่าทำลายลูกที่ยังเขียวๆอยู่นะคะ เพราะว่านั่นหมายถึง รายได้ของเจ้าของสวนที่เขาจะได้เก็บเฉพาะลูกที่ แดงๆ ถ้าเราอยากจะกินเปรี้ยวก็อาจจะแดงไม่เยอะ ใครอยากจะกินหวานก็เอาลูกที่แดงเยอะๆนะคะ เก็บกันค่ะ ช่วยกันเพื่อเราจะได้มีกิจกรรมแบบนี้ เจ้าของสวนเขาก็จะได้มีรายได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บสตรอเบอรี่กันต่อวันนี้ มันสุดๆ มากับวรุตาด้วยกันค่ะ ว้าว นี่ แดงแดงแดงไม่อยากจะบอกเลยค่ะ ว่างามเต๊ะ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 เลยจ้า บางครั้งเราก็ต้องแหวกหาเอานะคะ บางครั้งเขาก็ หลบอยู่มุมด้านใน เวลาเราถ่ายภาพ เราก็อาจจะถ่ายไม่ถนัด เพราะว่าใบของเขาคลุมเป็นแบบนี้ไปหมดเลยนะคะ นี่ของวรุตาที่เก็บได้ตอนนี้ค่ะ สตรอเบอรี่เก็บเอง กินเอง แต่ไม่ได้ปลูกเองค่ะ สุดยอดดูผู้คนเขาก็พาลูก มาเก็บกันด้วยกันนะคะ ว้าว ดูนี่ ว้าว วรุตา คือนี่เป็นครั้งแรกนะคะ เมื่อเป็นครั้งแรกแน่นอนค่ะ ก็ย่อมตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดาในการเก็บสตรอเบอรี่ แล้วเก็บในช่วงบรรยากาศที่เป็นแบบนี้ ใครที่ยังไม่เคยรู้จักต้นสตรอเบอรี่เดี๋ยววรุตาให้ดูนิดหนึ่งนะคะ นี่คือใบของเขา เวลาเขามีลูกนะคะ ก็จะมีลูกแดง แล้วก็ ลูก ก่อนจะลูกแดงก็จะเป็นลูกเขียว แล้วต่อไปก็จะเป็นลูกแดงแบบนี้ค่ะ เขาจะออกลูกมาเป็นพวงแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ เวลาเก็บ เราก็เก็บแบบอนุรักษ์นะคะ เก็บแบบคิดถึงเจ้าของสวนเขาด้วยนะคะ เก็บแบบนี้ค่ะ ส่วนลูกแบบนี้เราอย่าไปแตะต้องเขานะคะ ปล่อยให้เขาค่อยทยอยสุกมาเป็นลูกสีแดงแบบนี้ เราถึงค่อยเก็บค่ะ เก็บแบบอนุรักษ์ เก็บแบบ เห็นใจทั้งเจ้าของสวนแล้วก็ตัวของเราด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเจ้าของสวนเขามีรายได้นะคะ ปีหน้าเราก็จะมีสตรอเบอรี่ได้เก็บกินแบบนี้ค่ะ นี่สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เป็นไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ จะมีประโยชน์มีวิตามินซีเยอะมากทีเดียวเลยค่ะ สำหรับใครที่ ชอบทานผลไม้ ตัวสตรอเบอรี่ตัวนี้วรุตาก็แนะนำนะคะว่า เก็บทานได้เลยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยค่ะ ยิ่งเขายิ่งโดนแดดนะคะ เขาก็ยิ่งแดง ยิ่งแดง แล้วก็ยิ่งหวานฉ่ำไปหมดเลยค่ะ ลูกนี้ โอ้ยนี่ค่ะ วรุตาจะบอกว่าวันนี้วรุตามีความสุขมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ทุกคนก็อยู่ไกลๆจากวรุตาทั้งนั้น วรุตาอยู่คนเดียวท่ามกลางแบบนี้สุขใจเลยค่ะ ทั้งพื้นที่เป็นของวรุตาคนเดียว ว้าว ลูกนี้สีแดง อันนี้ก็แดง เมื่อแดงก็เก็บค่ะ ปล่อยไว้ทำไมล่ะคะ เดี๋ยว ถ้าลูกเขาสีแดงแล้วนะคะ สตรอเบอรี่เขาจะเป็นผลไม้ที่เนื้อค่อนข้างจะนุ่ม เมื่อโดนกระแทกโดนอะไรไปนิดนึงเขาก็จะช้ำได้ง่าย เมื่อช้ำได้ง่ายก็เสียง่าย ราคาก็ตกง่ายเช่นเดียวกันค่ะ อุ้ยลูกนี้สวยมาก ลูกนี้ยังไม่แดง เมื่อยังไม่แดงเราก็ลุยไปหามุมอื่นก็โอ้ยวรุตาจะให้ดูลูกนี้ ว้าว ดูลูกนี้น่ารักสุดๆเลยค่ะ เหมือนกับอะไรเอ่ย เหมือนกับกางเกงเลย กางเกงมีสองขา อุ้ยน่ารักมาก นี่ค่ะ อันนี้โอ้ยสตรอเบอรี่จ๋า มานี่มานี่ นี่วรุตากระเถิบไปตามนี่เลยค่ะ โอ้ย นี่ ว้าว ว้าว เก็บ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 ค่ะ นี่ค่ะลูกสตรอเบอรี่ สวยมากเลยค่ะ ดูช่อนี้นะคะ สวยสวยจังเลยค่ะ ว้าว ดูมุมนี้แดง แดงเหลือเกิน นี่ เก็บเลยจ้า เก็บเลยหูยลูกนี้ลูกอย่างใหญ่เลยค่ะ ใหญ่มาก เก็บเก็บเก็บหูยลูกนี้ก็ใหญ่ค่ะ ลูกนี้ก็ใหญ่ ว้าว นี่ค่ะ สามลูกอย่างใหญ่หูยลูกนี้ก็อย่างงามค่ะ นี่หูยอยากให้ทุกคนมาช่วยวรุตาเก็บจังเลยค่ะ ดอกไอ้ลูกเขาอย่างเต็มเลยค่ะ ไม่รู้จะเก็บลูกไหนกันดีค่ะนี่ ดูมุมนี้นี่นะคะแดงมาก วรุตากำลังจะบอกทุกๆท่านว่าตอนนี้วรุตากำลังจะเริ่มปวดท้องแล้วค่ะ กินสตรอเบอรี่เยอะไปหน่อยค่ะ ลูกนี้อย่างใหญ่เลยนะคะโอ้ยดูนี่ ดูความที่เขาใหญ่ ว้า สตรอเบอรี่ นี่ค่ะ ของวรุตาที่เก็บได้ตอนนี้ค่ะ นี่ขนาดนี้เลย ใกล้จะเต็มกระปุกแล้วค่ะ ดูพวงนี้นะคะ เขามีรุ่นที่เป็นสีแดง มีรุ่นที่กำลังจะเหลืองจะแดง รุ่นที่เขากำลังเขียว รุ่นที่กำลังเขียว แล้วก็รุ่นนี้ดอกของเขา เวลาเราเก็บนะคะ อย่างเช่นลูกนี้ เราก็เก็บเฉพาะ มุมนี้เลยค่ะ อย่าดึงทั้งข้านมาเป็นแบบนี้นะคะ พยายามใช้ นิ้วจิกเพื่อที่จะให้ขาดเฉพาะในจุดที่เราต้องการ ถ้าเกิดเราดึงแรงๆ ตรงนี้ก็อาจจะเสียหายได้นะคะ ก็จะเป็นที่น่าเสียดายสำหรับเจ้าของสวนค่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆ เราก็จะไม่มีสตรอเบอรี่ให้เก็บกันแบบนี้ค่ะ ว้าว ลูกแดงๆ ปากแดงๆ โอ้ยดูฝั่งนู้น นี่ค่ะ ลูกนี้ แฟนวรุตาเขาไม่ได้มาเก็บด้วยนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวฉันจะรอเธออยู่มุมโน้น ปล่อยให้เธอเก็บแบบสบายใจไปเลยจ้า ว่าอย่างนั้นวรุตาให้ดูลูกนี้นะคะ ลูกนี้ด้านนี้สวย แต่ด้านนี้เขายังไม่แดง ต้องปล่อยให้เขาแดงค่ะ โอ้โห มุมนี้ก็แดง คือแดงไปทั่วเลยค่ะ ตอนนี้ไม่รู้จะเก็บลูกไหนดี แดงไปหมดเลยค่ะ ดูกิ่งนี้นะคะ ลูกนี้แดง แล้วก็มีลูกเขียว ลูกเหลือง โอ้ย นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย แนะนำอีกทีนะคะ เวลาเก็บเราก็เก็บเฉพาะลูกแดง อย่าไปดึงเขามาทั้งยวงเลยนะคะ จะสร้างความเสียหายให้กับเจ้าของสวนค่ะ นี่ค่ะ ดึงเก็บมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ว้าว ลูกนี้ก็แดง ว้าว เก็บก็เก็บ นี่มาอีกแล้วค่ะลูกนี้ โอ้ยวรุตาเจอลูกนี้ ว้าว อย่างแดง อย่างแดง ดูนี่นะคะ น่ารักมาก นี่ค่ะของวรุตา อย่างล้น อย่างล้นเลยจ้า ลูกสตรอเบอรี่นะคะ ยิ่งมีแดดแบบนี้เขายิ่งสุก เราต้องเก็บให้ทัน ถ้าเก็บไม่ทัน ลูกเขาก็จะเกิดความเสียหาย นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะ โดยที่เขาไม่ต้องจ้างคนงาน ให้ทุกคนมาเก็บกันเอง และอนุญาตให้ทานได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ทำให้เขาลดค่าแรงค่าจ้างคนงานไปได้ แต่เขาก็ต้องคิดด้วยนะคะว่าหนึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้าคนมาเก็บเขาเก็บแบบไม่อนุรักษ์ แล้วจำนวนสตรอเบอรี่เขาก็ต้องลดลงด้วยเนื่องด้วยว่าคนเก็บไปก็กินกันไปค่ะ ที่เหลือถึงจะไปชั่งค่ะ ก็เหมือนกับ วรุตานี้นะคะ เก็บไปกินไปจนตอนนี้ท้องเริ่มจะปวดแล้วค่ะ ว้าว สตรอเบอรี่จ๋า ลูกแดงๆ มาเลยจ้า มาเลยนี่ ยิ่งเก็บยิ่งเต็ม นี่ค่ะ คือมันมาก นี่ ใช้เล็บจิกลงไปนิดนึงตรงก้านของเขานะคะ เพื่อที่เราจะได้เก็บเฉพาะลูกที่เรา ต้องการจะได้ไม่ทำความเสียหายให้กับลูกอื่นอย่างเช่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราเด็ดมาแค่นี้ก็พอเพียงแล้วค่ะ ดูมุมนี้นะคะ อยู่กันแบบเป็นครอบครัวใหญ่กันเลยค่ะ ลูกนี้ นี่ค่ะ วรุตาต้องเก็บสักหน่อยละค่ะ แดงๆแบบนี้ บางคนเขาเดินเก็บกันไปเดินเก็บกันมาค่ะ วรุตาไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ วนเวียนอยู่แถวมุมนี้นี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปเก็บไกลเลย เอาเฉพาะในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละค่ะ แค่อยู่ที่ตรงหน้าเรา เราก็กินไม่หมดแล้วค่ะ เก็บกินไม่หมด นี่ แค่มุมนี้วรุตาก็ได้ลูกขนาดนี้เชียวค่ะ วันนี้อากาศดีผู้คนก็พาลูกมาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย นี่ของวารุตาค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ว้าว ตื่นเต้น ได้กินสตรอเบอรี่สดๆจากต้นแบบนี้ก็มีความสุขใจมากๆเลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกของวารุตาที่ได้เก็บสตรอเบอรี่สดๆจากในสวนแล้วก็เก็บกินแบบนี้ก็มีความรู้สึกสุขใจมากๆเลยค่ะ วันนี้วรุตาสงสัยจะพอแล้วค่ะ ท้องก็เริ่มปวด ไอ้กระป๋องนี้ก็เริ่มเต็มเริ่มล้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชั่งกัน มาลุ้นกันค่ะว่าวรุตาจะต้องจ่ายเงินให้เขาสักเท่าไหร่ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ผู้คนกำลังกระหมักกระเม้น เก็บกันใหญ่เลยค่ะ มุมนี้จะเป็นฝั่งเจ้าหน้าที่ของสวนเขามาเก็บเองนะคะ ส่วนมุมฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เขาให้ผู้คนมาเก็บกันเองค่ะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นร้านนะคะ คนขายก็จะมาชั่งนะคะ แล้วก็ จ่ายตังค์ให้เขาค่ะ เหมือนกับวารุตาที่กำลังจะเอาไปให้เขาชั่งแล้วก็จ่ายเงินค่ะ 1.3 กิโลก็คือ 1,300 กรัม วรุตาจ่ายไป 7 ยูโรก็อยู่ที่ประมาณ 250 บาท 1 กิโลกว่า เย้ เมื่อกี้วรุตาก็ถามเจ้าของสวนน้องคนที่ชั่งน้ำหนักให้วรุตาคนขายนะคะ เธอบอกว่าที่นี่นะคะเป็นจุดที่ให้เก็บสตรอเบอรี่เป็นที่แรก ที่แรกหมายถึงว่าเธอมีอีก 2-3 ที่ที่อื่นนะคะ แต่ที่นี่มีแดดดี สตรอเบอรี่ของเธอก็ลูกแดงไว เขาก็เลยเปิดให้คนได้เก็บไว้ค่ะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะ จะเปิดจนถึงสิ้นเดือนนี้เองค่ะ ก็ใครอยากจะมาเก็บใครที่อยู่เมืองบอตทอปก็เชิญมาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ นี่ค่ะของวรุตาวันนี้ 1.3 กิโล โอ้โห สุดยอด นี่ค่ะของวรุตา ว้าว คนเริ่มทยอยมากันเยอะแล้วค่ะ วรุตาก็อยากให้เขามาเก็บกันไวๆนะคะ ก่อนที่สตรอเบอรี่จะหมดค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบมุมนี้ค่ะ ลมพัดเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ วรุตาไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แต่ยังไงระยะทางเราเจอที่ไหนเราก็จะหยุดจอดกันที่นั่นวันนี้ลุยกันยาวๆกับวรุตากับแฟนด้วยกันค่ะ